Nissan Frontier Navara D40 นะครับ ใส่คอกอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะว่าบรรทุกหนักนะครับ เพราะว่าท่านเจ้าของเนี่ย ไม่มีงานนะครับ ก็เลยขาย <laughs> ไอ้อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผมคือคันนี้เป็นรถสำรองใช้นะครับรถของที่บ้านเจ้าของเต็นท์เองนะครับเอาไว้แบบว่าฉุกเฉินรถคันหลัก ติดขัดปัญหาอะไรนะครับคันนี้ก็จะเอาไปวิ่งแทนนะครับ ถามว่าบรรทุกหนักไหมก็อยู่ในเกณฑ์สักตันหนึ่งได้เนาะคันนี้ไม่น่าหนักมากมั้ง
2 ตันสบาย
2 ตันสบายๆเลยนะครับ มาพร้อมกับคอกพร้อมนะครับ ช่วงล่างพร้อมนะครับรถไม
202,000
ล์202,000นะครับ ปีไหนก็ไม่รู้พี่
09 ครับ
ปี 09 นะครับอย่างที่บอกว่า ปกติเนี่ย ถ้าเป็นตอนเดียวอะครับ จะเจอแต่แบบรถโทรมๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่คันนี้รถที่บ้านเจ้าของเต็นท์เลยนะครับ บ้านไม่ใช่ผมนะบ้านพี่เจ้าของรถเนี่ย แกเหมือนกับว่าแกทำธุรกิจเกี่ยวอยู่ในตลาดไทยแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย รถเนี่ยมันต้องมีสำรองตลอดนะครับนี่เป็นรถสำรองของเขานะครับผมเลขไมล์202,000รถปี 09 ราคา
119 ครับ
100,000ฮะ
119,000 บาท
ราคา 119,000 บาท คอกพร้อม เพล
เพลาเดิมเสริมแนบ
าเดิมเพลาเดิมเสริมแหนบนะเพลาเดิมเสริมแหนบนะครับ คุ้มมากเลยนะเนี่ยแค่คอกนี่ก็2-3 หมื่นแล้วมั้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มือเดียวป้ายแดง
มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ มือเดียวป้ายแดงด้วย คุ้มมากนะครับ คุ้มมาก ไปหาเถอะในตลาดอ่ะแสนต้นๆกระบะตอนเดียวอ่ะได้แต่รถโทรมๆคันนี้รถดีเลยนะครับรถดีเลยแล้วก็ที่เขาอ่ะไม่ได้ทำเพลาทำอะไรเพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้ขนของหนักนะครับ ไม่ได้ขนของหนักนะครับ สีดำ5ประตูยี่ห้อฟอร์ดครับพี่รุ่นเฟียต้าครับเครื่องยนต์1,500 ซีซีเกียร์ออโต้ครับ นะฮะ ไม่ได้เจอบ่อยนะ เดี๋ยววนให้ดูรอบนึงได้ไหมครับวนให้ดูรอบนึงนะครับ เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน นะอาจจะมีริ้วรอยที่ฝากระโปรงบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับราคารถ 119,000 บาทแล้วเนี่ย ถือว่าคุ้มมากนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะ อ่ะ ให้ดูภายในด้วย เดี๋ยวแดดจะหมดละนะครับอ่ะ ภายในยังใหม่อยู่เลยเห็นไหม เบาะอันนี้หุ้มใหม่หรือยังไม่ขาด
ยังไม่ขาดครับ
ยังไม่ขาดเลยเห็นไหมครับ ไม่เจอบ่อยนะ เฮ้ยคันนี้โอเคเลยว่ะพี่ รอดมาได้ไง <laughs>
รถมือเดียวเลยพี่
ส่วนใหญ่ตอนเดียวจะโซมๆทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวให้ชมไกลๆนิดนึงให้ชมคอกนะครับให้ชมคอก จำได้ว่ามีลูกค้าผมอ่ะตอนที่มาดูสตาร์ด้าหาอยู่ แต่ว่าผมหาเบอร์ไม่เจอแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมคอกเลยนะเดี๋ยวยืมไปลงช่อง YouTube หน่อยอุ้ย
ได้ครับ
ไม่น่าหลุดเลย คนหายเลย <laughs> คอกก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับ 119,000 บาท นะ นิสสันนะครับ แบรนด์ตลาดนะครับ แบรนด์นี้แข็งแกร่งแน่นอนนะครับ 119,000 บาทเท่านั้นรถปี 09 ไมล์ 200,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม